हा कमना ทุปรามนาสับุเสมาตอาจปานะมัสุเวปโมตัสัจามติังเกรตาสนะมารุสากิพุตัสสติเรมาตโยอิมังธรรมะมเทเสติาขตุขามนนังเยจานิเนปุตาโลเกยทา Gracias. Oh. ต่างเวชนาอิสุนมหันตาเวทสารธราิตังเทวมนสานตางยังนามสันติโพมังเวชารณสัมพันนางมหันตเวทสารธรรมไโมนีสัพพุทธานตังอปันนานัง

โยชนะภาโมโพมังคโลปุริสาสะโยสุมันโนสุมันโนธีโรเรวตโตระทิวันะโนโตทิตโตคุณสัมพันโนอโนุมัทสีจโนตโมปตุโมโลกปัญโจโตนาระโทวรสารติปตุโมตตโนตตา आसारो सुमेटो आप्षि पुंचलो सुषातो साप्त लोगां भोपियास्ति नरादापो आतास्ति कारुनिको आमतास्ति समौनुको जितास्तो โสจวะระตังวโรปุโสเจวะระโปุตโสวิปาสติจะนโนปโมติจีตังภิทโสตัสาะเวสสุโขตุตาญาโตตุสันโถจัตวาโหโ जलम् अने कलोयो

อินาสะพันธานโมตตะมันติอินาทังนัทันเตเตปริสาสุวิสาสสังตรังมจังสังภวตเตติโลเกหัปปิวัติยังอุเปตตาโคธถามเมหิอันธาราสินายการภวติงตงละกนูเปตตาสิทิยา โลภยันชนนาภราขยามาปทายะโสตพายาเตตเตมุนิกุณจราคุตตาตพันญโตเฮเต

เจจาปิสังพทาตัาสุเินะรัาขันตุพุทธาสันติการตุวังเตหิตวังรักติโตสันตอมุตตสัมภะเยนและจักการโรขวินิมุตตุสาปัสสันตาภวัชิโตสัพพเวรรมเติกันโต แตสังตาเจนสิทธิ์แตนัเทตาภะแลนจะแตวิตุมเหอนุราคันตัวอารมณยันะทุุแหนจะปูริมัจมิงทิสาตาแคันติปุตามเิสิกาเตปิตุแหอนุราคันตัวอารมณยันนุกแห ัตินัสเมงติสาภาเกสันติเทวามาหิตติาเตปิตุงแหอนุรักขันตุอาโรมตะแยนตุแขนจัปปิมัสเมงติสาภาเกสันตินาธามมาหิตติ迦เขปิตุงแหอนุรักขันตุอาโรมะแยนตุแขนจัปป พิสาตาเกสันติยัตถามาหิติกาเตวิตุมแหนุรักคันตุอาโรทะเยนะตุเขนัจปุริมิตังทัตตระโพธปังอินเนาวิรุณหะโวปังอิเมนะวิโรปังโธภูเวโรอุตแรงพิสังจันตารตเตมหา

อุตโตเมสรังวรังเอเนชาชาวะเจนะโหตุเตชะยมังคะรังนัติเม รัังอัญยังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัเตนะโหตุเตตยมังภรังนะติเมสรณังอัญยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัเตนะโหตุเตตยมังังยั กินจิรตนังโลกเวจติวิวิธังปุถุรตนังพุทธะสัมมานาถิตะสัมมาโสติภวันตุเตยังกินจิรตนังโลกเวจติวิวิธังปุถุรตนังธรรมะสัมมานาถิตะสัมมาโสติภวันตุเตยังกินจิรตนังโลเกเว เจติวิธังบุรุรันนังสังฆสมังนันติตัสมาโสติสวันตุเตสักตวังปุจระตนังโอรสังปุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังปุจเตเตเจนะโสตินางอสันตุบายสวาสะเอภ โวปัสเมนตุเตจังกาตวายหังมรชนังโอจตังโอตัมมังวังปาริลาหปัสมะนังหัเมเตเจนโสติมานาสันตุปาทวะสัเททยาวอปัสเมนตุเตสังกตวายหรรมรชนังโอจตังโอตัมังวัง มาอุณัยังมาอุณัยังสังฆเตเจนะโสพินานนัสสันตุปัสสาวะเทโรตาวุปัสเมนสุตเลนะ โยวิวัจันตุตตาภรอยโภวินานตุตุมาเทภวันวันนรายโยตุปิปิขายุโกภวาหิวานนสิเลสเนจจังโหนธาปัญญิโนจาราโรนธรรมาวันทันติอายุวันน